สวัสดีครับ พบกับผมอ้ายเสียงขาว ในช่องเกษตร หนึ่งร้อยเจ็ด รีวิวเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดตบ่อปลาพลาสติกที่เฮ็ดไว้ ปลูกพืชน้ำลงไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับสิพาพี่น้องมาอัปเดต ครับเชิญเลยครับ เอ้า วันนี้มาหยังนี่ นี่แหละครับ พืชน้ำที่ปลูกไว้ประมาณเดือนหนึ่ง มี จอก จอก กุหลาบเพิ่นว่าจอกกุหลาบกำลังใหญ่แพ้คักแพ้เนี่ย กับแหนแดงปลูกปนกันไว้เนี่ย มีผักบุ้งแก้ว บัวแดง จอกกุหลาบ แหนแดง เนี่ยบ่อปลูก บ่อพลาสติกอยู่ในกระชังนี่แหละครับ บ่อเก่าบ่อเดิมนี่แหละเดี๋ยว แน่นติ๊กเลยมีปองหายใจให้ปลาน้อยเดียวนึง เดือนเดียวนึงเด้เนี่ย แพร่คักแพร่เนี่ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกแก่นึงครับ มาเบิ่งแหนแดงครับ ย่างหนาเลยแหนแดง ฟู่คักฟู่เนี่ยข้างนอกนี่มีแต่แหนแดง งามเขียวครับ เนี่ยเขาให้หัวอาหารปลาไปแล้ว อันเขาได้กินพวกอาหารปลาพวกปลาขี้ปลามันละลายมัน กินบ่เบิดน่ะนะมันก็มาเป็นอาหารแหนแดงอีกเที่ยนึง บาดนี้อยู่ในนี่เป็นส่วนมากเป็นจอกกุหลาบแหนแดงบ่ได้แพ้ดอกข้างใน จอกกุหลาบมันงำเบิด เดี๋ยวสิเอาดอกกุหลาบอ้นจอกดอกกุหลาบนี่เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักอีกเที่ยนึง เดี๋ยวสิพาเฮ็ดปุ๋ยหมักมันเนี่ยเอาไปผสมปุ๋ยหมักที่เฮ็ดไว้
เริ่ม
ร่วมมันด้วย สตาร์ทไว้ อ๋อ ต้นนั้นมันมาเกิดด้วยนี่ แม่ผักทะเมิ่น เบิ่งเบิ่งบักหอย นี่น่ะ ชุบมาชุบมา นี่บักหอยบักหอยจวบ อ๋อมีหอยบักหอย ผลมานำ เก็บไปปล่อยให้เขาเออชุ่ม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 ทายทายทายเก็บเอาแล้ว อืม ปลาก็มี ลูกหอย ลูกหอยเต็มเลย กันนะ เออ บ่ธรรมดาบ่หน่อยเด้เนี่ยคนน่ะ แม่นเบิด ลูกหอยแพร่คักแพร่แน่ นี่เต็มเลย คนน่ะเต็มเลย อืม อ่าแพร่คักแพร่แน่แต่ว่าบ่หอยจูบ ออกลูก โอ้ผลตอบรับเกินคาดครับเนี่ย จอก จอกกุหลาบปล่อยไว้เป็นพืชน้ำไว้ในบ่อ บักหอยจูบปล่อยลงกำเดียวนึง ออกลูกเต็มอยู่นะ คนนะ ตักมาว่าท่านได้เบิดได้นี่จอกตักออกมาแค่ส่วนเดียวนึงตักมาถังเดียวนึง คนนะเดี๋ยวนี้ลูกมันออกมาใหม่ บักหอยจูบ พุ่นน่ะ ปาดว่าสิมาเฮ็ดปุ๋ยหมักว่าซั่นถ้าบ่เบิ่งคักๆนี่ถิ่มไปเลยเด้อนะครับนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่เทิง เทิงบักหอย เทิงกุ้งเทิงปลามัดออกมานำกันนี่ โอ้ยเสียดาย ถ้ามันบ่ถ้ามันเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักนี่บ่เบิ่งคักๆนี่เสียดายบักหอยบักหอยจูบมันออกลูกคักๆนี่ไง ลูกมัน ตัวน้อยๆเต็มมีแต่ลูกมันนั่นนี่ มีแต่ลูกหอย หอยเขามี สองเพศในตัวเดียว เขาก็ขยายพันธุ์ได้เร็ว แค่เดือนเดียวนึงเด้นี่ปล่อยป่นปลาไว้ปล่อยถิ่มไว้ในอัน นี่ซื่อๆโอ้เขาอุดมสมบูรณ์เขาอยู่อาศัยอยู่กับจอกซุมนี่ล่ะ ปนกันอยู่พุ่นนะ นี่ครับว่าเบิ่งพุ่นน่ะ บ้านสิบ่มีบักหอยลูกหอยเต็มอยู่พุ่นเก็บออกมาบ่แม่นน้อยๆเด้นี่แปะเครื่องโลพุ่นเด้นี่ พุ่นน่ะเบิ่งดูจอกสิเฮ็ดปุ๋ยหมักมาบานนี้สิเอาไปปล่อยเอาซุมนี้ไปปล่อยกันเด้อบานนี้
M.
ปล่อยบ่คือบ้านคือเมืองเขาดอกปล่อยปลาปล่อยบักหอยก็ได้เบิ่งเถอะ หวานเลยเด้อ พุ่น พุ่นน่ะส้มไป เดี๋ยวซุมมันเดี๋ยวสิตักมาใหม่เก็บซุมนี้เบิดอันผสมซุมนี้ไปก่อนซุมมันเดี๋ยวสิตักมาใหม่ก๊อกสองโอ้บักลูกบักหอยหลายโพด หาซ้ำนี้ก่อน
M.
ตอบไปก่อน
นี่
คลุกเข้าให้เข้ากันอย่างจังซี่แหละครับนวลนวลนวลจังซี่เลยแล้วเราก็เคี่ย หลังจากคลุกเข้ากันเข้าดีแล้ว เราก็เคี่ยไว้คือเก่าหมักต่อ หมักต่อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกสิ้นเดือน เดี๋ยวมาหมักต่ออีกจักอาทิตย์ก็พอดอก หมักต่ออีกอาทิตย์หนึงก็สิมาเอาไปปลูกละ เดี๋ยวสิปลูกต้นไม้ให้เบิ่งบาดเทศนี่ น้าก็หมักต่อเราเอาใส่นี่กันบัดนี้ เดี๋ยวคุ้ม เราก็ เอาหน่อยก็โอ้ย เอาเลย ทีมงานก็ได้ ทีมงานมาหน่อยเอามาหน่อยนั่นแน่ อยากเข้ากล้อง นี่มันไก่หน่อยนะ ไก่หน่อยสองตัว ไก่สวยงาม ไก่ ไก่สวยงามเอามาส้มนะเอามาโซ่นะ นะเอามาโซ่นะอีละ เอ๊ะ มาออกมา
เฮ้ย
สวยงาม <laughs> อ่ะ